ทุกคนน่าจะเห็นสีเมื่อกี้นี้ เห็นแล้วหิวชาไทย ดูความละเอียดนะคะทุกคน ถ้าคนที่แบบผมไม่เคยแบบมีน้ำหนักมาก่อนอะ จะแบบ happy มากเลย
มาเติมน้ำเติมเนื้อให้กับผม
ตื่นเต้นมาก นี่เป็นการกินชานมไข่มุกแบร์เฮาส์ครั้งแรกในชีวิตเลยนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนเนตี้พลอยชมพูนะคะ เจอกันในคลิปนี้นะคะ เรามาทำผมกันอีกแล้วนะคะ คลิปก่อนหน้านี้นะที่เนตี้พาทุกคนมาทำเคราตินนะคะ คือแบบเปลี่ยนสภาพเส้นผมของตัวเจที่มันแบบหยิกหยงบางงอยมังหยิกแบบเขาเรียกอะไรล่ะหยักศกนะคะ ให้มันแบบมีความเงาสลวยสวยเก๋เหมือนผมเกิดใหม่นะคะ และที่เนตี้บอกคลิปที่แล้วนะคะว่า สาม เดือนนะต้องมาซ้ำอีกนะคะ วันนี้นะคะ ครบ สาม เดือนพอดีเลยเรามาซ้ำกันอีกแล้วนะคะ ที่นี่นะจ๊ะ Aida Hair Salon ค่ะ ตอนครั้งก่อนนะเราทำที่ชั้นสองนะ คือชั้นสามอะเขา renovate ยังไม่เสร็จ แต่ครั้งนี้นะคะชั้นสามเขา renovate เสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วก็คือแบบสวยมากๆเลย ตอนนี้อยู่ที่ Aida Hair Salon นะคะ อยู่ที่สาขาคาร์เขตบางนานะคะ เดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนกันเลยดีกว่าว่าสวยแค่ไหนนะจะบอกเลยว่าชั้นสามเนี่ยฉันเหมาคนเดียวเลยนะคะ สวยมากดูดิ feel เจ้าหญิงเจ้าใจ สวัสดีค่ะพี่แอม
สวัสดีค่ะ
สวยมากเลย
อือหือ
นี่ชั้นสามนี่ทำเสร็จนานหรือยังคะ
เอ่อน่าจะได้ประมาณเกือบสองเดือนแล้วค่ะ
เกือบสองเดือนแล้วอืม
อืม
วันนี้นะคะเราก็จะปิดชั้นสามเพื่อทำ
ใช่เพื่อนน้องนัตตีคนเดียว
<laughs> นี่คนเดียวใช่ไหมคะ นี่คือบินมาหาพี่แหม่มโดยเฉพาะ ต้องพายเรือมาเลยทีเดียวนะคะน้ำท่วม
<laughs> น้ำท่วมด้วยต้องพายเรือขึ้นเครื่องบินอีกที
ใช่ ใช่พายเรือขึ้นเครื่องบินมาหาเลยนะคะ ก็คือนัตตี้ทำไปแล้ว happy
ค่ะ
มากๆ อย่างที่พี่แหม่มรู้ว่านัตตี้เป็นคนยืดผมตลอด
จ้ะ
นะคะ เราไม่คิดว่าแบบการทำเคราตินมันจะทำให้แบบดีอะแล้วมันแตกต่างจากการยืดผมมากขนาดนี้นัตตี้ก็เลยกลับมาหาอีกทีหนึ่งตามสัญญานะคะสามเดือน
ค่ะ อ่าเป็นเด็กดีมากเลย
<laughs> วันนี้จะทำอะไรบ้างคะเส้นผมนัตตี้
วันนี้จะทำเคราตินให้แล้วก็ทำสีให้
ค่ะ
อ่าเป็นสีตัวใหม่ด้วยนะคะแบบว่าประกายแอปริคอตสวย
เฮ้ยแบบเห็น reference นะคะ สวยมากเลยทุกคนตื่นเต้นอยากทำแล้ว
ๆเริ่มเลยค่ะ
โอเค
ค่ะ
ไปกันจ้าเดี๋ยวสระผมก่อนนะคะ เตียงนอนก็คือสบายมาก มีผ้าห่ม นี่พร้อมนอนแล้วนะ เคราตินก่อนแล้วก็ทำสีผมนะคะ เราน่าจะใช้เวลาพอๆกับครั้งแรกหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะประมาณ
ว้าว
อันนี้สระผมเพื่อดีท็อกเส้นผมนะคะแล้วก็ขจัดสิ่งสกปรกก่อนใส่เคราตินนะคะ ทำผมให้สะอาดที่สุดก่อนจะเป็นแชมพูสำหรับก่อนทำเคราตินโดยเฉพาะค่ะ
นี่นะคะลงเป็นเคราตินแล้วนะจ๊ะ แล้วลงแบบฉ่ำมาก ผมทุกเส้นถูกเคลือบไปด้วยเคราตินนะคะ จริงๆอะตอนแรกนะตี้คิดว่าตี้จะมาทำเคราตินเฉยๆนะคะ แต่ว่าคือตอนนี้ผมนะตี้มันเป็นแบบสามสีสาม layer อะไรประมาณนี้นะคะ ตรงโคนตรงกลางตรงปลายอะไรเงี้ย ถ้าเผื่อเราทำเคราตินมาแล้วเนี่ย มันยิ่งจะเห็นแบบชัดขึ้น แล้วก็อาจจะทำให้ผมเนี่ยมันดูแบบว่าไม่สม่ำเสมอเป็นกระดำกระดากนะคะ ก็เลยทำสีไปด้วยเลยนะคะ ครั้งนี้นะคะ จะบอกเลยว่าสีแบบน่ารักมากนะคะ ต้องดูว่าสีผมนาตี้มันจะไปได้ขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวรอดูกันนะคะ แต่ว่าจะไม่มีการฟอกผมก็คือทำสีผมปกตินั่นแหละนะคะ เป็นสีแบบสีใหม่ด้วยนะ เออ สีใหม่สีฮิต limited รอดูนะเลยนะจ๊ะ ตอนนี้นะคะทุกคนเป็นเวลาบ่ายสี่แล้วนะจ๊ะ เราจะมาดูกันว่าเราจะเสร็จตอนกี่โมงนะคะ เพราะว่านาตี้มาที่นี่ตอนบ่ายสามครึ่ง จะเสร็จกี่โมงก็เดี๋ยวดูกัน ทั้งทำสีแล้วก็เคราตินจ้ะ
แล้วเราก็จะอบด้วยอุณหภูมิตัวเองนะคะ การพันแรปไว้ประมาณ
ค่ะ
สิบห้า นาที
ระหว่างรอทำผมนะจ๊ะ เราก็ต้องกินชานมไข่มุกนะคะ ตื่นเต้นมาก นี่เป็นการกินชานมไข่มุกของแบร์เฮาส์ครั้งแรกในชีวิตเลยนะคะ ชิม อืม ดีอะ หอม ไข่มุกหนุ่มมาก ได้ยินเสียงไหม <laughs> มาฟินมาก อร่อยอ่ะ ตอนนี้ดิก็สวยมากนะ ร้านทำผมอ่ะ ดูดิ มุมไหนก็สวยไปหมด มุมไหนก็สวยอ่ะ แล้วแบบเป็นสีที่ตี้ชอบด้วยนะ สีชมพูกับสีทอง เป็นสีแบบที่นาตี้ชอบเลย แล้วเป็นสีกันกับที่นาตี้แต่งห้องนอนบ้านเก่าของนาตี้ด้วย ครบเวลาแล้วนะจ๊ะ ต่อไปทำอะไรคะ
เป่าเป่าให้แห้งแล้วก็ได
อ่า
้
ฉ่ำๆ
ฉ่ำมาก
เมื่อกี้เราลงเคราตินไปรอบแรกนะคะ แล้วก็จะมาลงซ้ำอีกเป็นรอบที่สองนะคะ ให้มันฉ่ำแล้วก็ทิ้งตัว คือปกติเขาลงกันสองรอบอยู่แล้วใช่ไหมคะ ขึ้นอยู่กับสภาพผม
ใช่ค่ะ ขึ้นอยู่กับสภาพเส้นผม บางคนมีเติมสี่ครั้ง
อืม
ห้าครั้ง หกครั้งก็มี
อ๋อแสดงว่า
อันนั้นจะเป็นเคส extra ที่แบบว่าผมแห้งมากๆ เสียมากๆ หยิกมากๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ ห้าหกรอบ
ห้าหกรอบ
แสดงว่าผมนาตี้ยังได้อยู่ที่สองรอบ
ได้ ใช่
<laughs> ยังได้อยู่ ยังได้อยู่ แต่ถ้าเผื่อว่าคนเติมรอบเดียวก็มีใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ผมแบบไม่ค่อยมีปัญหา ผมสุขภาพดีอยู่แล้วอะไรอย่างนี้เนาะ
ใช่ค่ะ
ก็ต้องมาดูกันนะคะ มาปรึกษากันได้นะคะ กับพี่แหม่มนะคะ
ดีครับ
คนสวย เก็บจอนผมนะคะ
ใช่ เก็บทุกรายละเอียด เก็บทุกเส้นค่ะ
อันนี้คือผักนะคะ
ใช่ค่ะ ผลักทรีทเมนต์ด้วยเครื่องผลักเคราตินโดยเฉพาะนะคะ
ดูความละเอียดนะคะทุกคน ต้องผลักทุกเส้น
ใช่ โดยเฉพาะจอหรือกรอบหน้าของสาวๆนะคะ เราก็จะเน้นให้เป็นพิเศษเลย
อืม ตรงนี้แหละทำให้แบบเวลารัดผมอ่ะมันสวยขึ้นเยอะเลย ตอนที่ยังไม่ได้เจอเคราตินอ่ะ แล้วตี้จะม้วนผมแล้วก็แบบหนีบกิบอ่ะหรือว่ารัดแบบปกติไม่ค่อยได้อะค่ะ
อ่าฮะอ่าฮะ
ผมมันจะแบบดีดแล้วก็แบบยองๆหยิกๆอ่ะ
อ่า
ตรงไรผมอะค่ะ
ต้องใช้เจลเก็บลูกผมเยอะหน่อย
อ่า แต่ครั้งนี้ก็คือแบบรัดผมยังไงก็สวย รัดแบบไม่ตั้งใจก็สวย
ใช้ชีวิตง่ายเลย
ใช่ค่ะ ถ้าคนที่แบบผมไม่เคยแบบมีน้ำหนักมาก่อนอะ <laughs> จะแบบแฮปปี้มากเลย
มาเติมน้ำเติมเนื้อให้กับผม
โดนช่างลุมนะคะ
<laughs>
<laughs> ขั้นตอนนี้นะใช้เวลานานสุด เพราะว่าต้องเก็บละเอียดจริงนะคะ
ตอนนี้
ระหว่างกำลังผักวิตามินนะคะ ผักทรีทเมนต์ อันนี้ก็จะกินข้าวไปด้วยนะคะ นี่
<laughs>
สั่ง Grab มานะคะ ข้าวผัดมังสวิรัตินะคะ เหมาะกับคนที่ไม่ทานเนื้ออย่างเจนะคะ น่ากินมาก อืม ยั่วๆช่างนะคะ สีผมอ่อนลงอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะ สาเหตุที่เราต้องทำสีผมด้วย ผมจะได้ดูเงาสุขภาพดีใช่ไหมคะ
ใช่
ดูดีส้มมาก <laughs> น้องส้มจ้า ส้มไปไหน เดี๋ยวเราจะดูสีใหม่นะคะ ว่าจะสวยเบอร์ไหนนะจ๊ะ คือทำเคราตินเนี่ย ถ้าเผื่อว่าคนแสกกลางหรือแสกข้างอะไรอย่างเงี้ย คือถ้ายืดอ่ะ คนแสกกลางก็ต้องแสกกลางก่อนค่อยยืดอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ค่ะแต่เคราตินไม่มีผลต่อการแสกเลยค่ะ
อัน
เพราะการผลักทรีทเมนต์ไม่ได้เปลี่ยนโครงสร้างผมนะคะ
อื
แค่ผลักให้มันเข้าโครงสร้างผมเราเท่านั้นเอง
ม
ไม่เปลี่ยนโครงสร้างไม่มีผลต่อการแสกเลย
อืม นะจ๊ะ แล้วก็แสกแบบปกติได้เลย พอเราทำเสร็จเราอยากปัดไปทางไหนผมมันก็จะไปทางนั้นน่ะ
อ่า
ใช่ไหมคะ เดี๋ยวทำสีผมแล้วจะเห็นชัดกว่านี้มาก อืม ความพริ้วนะคะ เสียวหนังหัวอยู่เลยค่ะ อัปเดตจ้า ถักทรีทเมนต์เสร็จแล้ว หนีบทั่วนะคะ แล้วก็มาไดอีกนะจ๊ะ ก็เดี๋ยวต่อไปก็จะเป็นล้างผม แล้วก็เดี๋ยวจะลงสีกันนะคะ ดูเวลาก่อน ตอนนี้เท่าไหร่แล้วจ้า หกโมงสี่สิบหกนาทีแล้วจ้า เราเหลือแค่ลงสี แล้วก็เป่าผม แค่นั้นเราก็จะเสร็จแล้ว คิดว่าน่าจะไม่ดึกนะคะ แต่ตอนนี้คือสีผมคือส้มเวอร์มาก ส้มมาก ส้มแบบส้มไม่สวยเลยอะเออ เพราะฉะนั้นเราต้องทำสีนะคะ แล้วก็จะตัดผมด้วย อันนี้นัตตี้คือเป็นแบบฮิเมคัตนะคะ ที่ทำเอง <laughs> แต่ตอนนี้เริ่มเบื่อแล้ว อาจจะแบบแก้ทรงนิดหนึ่ง แล้วก็จะตัดผมออกไป น่าจะตัดเยอะอยู่ประมาณแบบเกือบสองนิ้ว หรืออาจจะสองนิ้วได้นะคะ เพราะว่ามันปลายมันค่อนข้างแห้งมากก็เลยจะตัดนะคะ ลงสีแล้วนะคะ ตอนนี้ลงสีเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ทุกคนน่าจะเห็นสีเมื่อกี้นี้ เห็นแล้วหิวชาไทย <laughs> หิวชาเย็น <laughs> ประมาณนั้น ตอนนี้เป็นเวลาหนึ่งทุ่มกับอีกสี่สิบนาทีแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวรอให้ยาย้อมเนี่ยทำงาน กินผมเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็เดี๋ยวล้างออกแล้วก็ตัดผมนะ ก็เสร็จแล้วนะจ๊ะ อืม ดูดิ หิวชาไทยปะ หิวชาไทย ขนตานาตี้ก็สะพรึงมาก อันนี้เป็นขนตาแบบติดเอานะคะ ติดชั่วคราว มันติดอยู่ใช่ไหมคะ
สวยเลย
ตื่นเต้น ล้างผมแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เดี๋ยวลุ้นกันว่าล้างออกมาแล้วสีจะเป็นแบบประมาณไหนนะคะ แต่ดูเบื้องต้นนี่ก็คือแบบ อื้อหือ แจ่มมาก ตอนนี้กำลังจะตัดผมนะคะ ตัดออกเยอะอยู่ใช่ไหมคะ ประมาณ
ประมาณสองนิ้ว
สองนิ้วนะจ๊ะ
You can have this feeling anytime you choose.
เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะกระทรงผมสวยๆนะคะ
ใช่โคเรียเบา
โคเรียนะคะ แล้วก็สีผมคือแบบโดนใจมากครั้งนี้หน้านัตตี้แบบสว่างวาบขึ้นมาทันทีทันใดเลยนะคะอ่ะก่อนที่จะปิดคลิปนะคะมี คิว แอนด์ เอ
ๆได้เลย
เล็กๆน้อยๆนะคะ มาถามแบบอีกทีหนึ่งพี่แหม่มนะคะผู้เชี่ยวชาญนะคะ
ได้ค่ะ
<laughs> คำถามแรกนะคะเคราตินคืออะไรคะ
<laughs> ได้ค่ะ เคราตินเป็นโปรตีนที่สกัดจากธรรมชาติค่ะ
ค่ะ
ปกติเส้นผมของเราจะมีเคราตินอยู่แล้ว แต่ถ้าเราโดนเคมีโดนความร้อนหรือใช้แชมพูที่ผิดก็จะทำให้ผมเราแห้งขาดโปรตีนชี้ฟูแล้วก็เติมโปรตีนกับความชุ่มชื้นเข้าไปผมก็จะทิ้งตัวเก็บผมเรียบลื่นมีน้ำหนักแบบถูกเติมเต็มแต่ไม่เปลี่ยนโครงสร้างผมค่ะ
อืมคำว่าไม่เปลี่ยนโครงสร้างนี่คือยังไงคะ
คือถ้าเป็นยืดเขาจะเป็นเคมีใช่ไหมคะที่ทำให้ผมเราแบบตรงถาวร
ค่ะ อืมอืม
แต่เอ่อเคราตินเนี่ยจะเข้าไปซ่อมแซมแล้วก็เติมโปรตีนที่เราสูญเสียไปกับการแบบทำเคมีต่างๆความร้อนต่างๆหรือแชมพูอะไรพวกเนี้ยค่ะมันก็จะถูกเติมเต็มพอผมมันได้น้ำได้เนื้อผมก็จะทิ้งตัว
อืม
แบบถูกเติมเต็มแต่ยืดจะเป็นเคมีที่เข้าไปเปลี่ยนเราไม่สามารถมัดได้หรือไม่สามารถม้วนลอนได้อะไรเงี้ยค่ะมันทำให้แบบ
โครงสร้าง อื ม
เอ่อมันเปลี่ยนโครงสร้างไปแล้วม้วนลอนก็จะแบบไม่อยู่อะไรเงี้ยค่ะ
ใช่ใช่เพราะว่าคนที่เคยยืดคือนัตตี้ก็เป็นคนที่ยืดผมมาก่อนไงทั้งแบบม้วนก็ไม่ได้รัดผมก็ไม่ได้อะไรเงี้ยเขามีข้อห้ามเยอะ
ใช่ค่ะอันนี้สามารถทำทุกอย่างได้ตามปกติหลังจากทำเสร็จแล้วสามารถสระผมได้เลยม้วนลอนแบบนี้ก็ได้เลยมัด
อืม อ่ะเห็นไหมทุกคนเห็นไหม
ติดกิฟก็ได้เลย
มีคนถามแบบเยอะมากว่าม้วนอยู่ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เพราะว่าเขากลัวแบบม้วนลอนไม่อยู่แบบเคราตินมันตรงมันเงาเกินไปอะไรเงี้ยกลัวม้วนลอนไม่อยู่
อ่าฮะ ค่ะ อ่าฮะ
แต่จริงๆอ่ะม้วนอยู่นะคะ
ใช่แล้วก็จะรู้สึกได้เลยว่าม้วนง่ายขึ้นแล้วก็อยู่ทรงมากกว่าเดิม
อืมอันนี้จริงๆนะคะคำถามต่อไปนะคะใครควรทำเคราตินคะแบบคนที่มีสภาพผมอะไรยังไงแบบนี้ค่ะ
เส้นผมแบบเส้นเล็กขาดน้ำหรือเป็นผมเอ่อเส้นใหญ่หยิกหยิกธรรมชาติหรือฟื้นผมหรือว่าผมแห้งเสียจากเคมีต่างๆหรือคนที่ฟอกผมก็สามารถทำได้ค่ะ
อืมสภาพผมก็คือแบบขั้นแบบแย่มากๆก็สามารถทำได้ใช่ไหมคะ
ก็สามารถทำได้แต่ว่าผลลัพธ์หลังทำก็จะแตกต่างกันออกไปค่ะขึ้นอยู่กับสภาพเสียความเสียหายตั้งแต่ก่อนทำเนาะถ้าเกิดว่าเอ่อเสียหายมากครั้งแรกอาจจะแบบดีขึ้นในระดับหนึ่งทำให้ลูกค้าดูแลได้ง่ายขึ้นอ่าฮะก็อาจจะแบบมาทำบ่อยหน่อยเพื่อให้ผมสภาพผมแบบดีขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ อืม ค่ะ การดูแลหลังจากที่ทำเคราตินไปนะคะเราต้องดูแลเป็นพิเศษไหมดูแลยังไงบ้าง
เออจริงๆแล้วดูแลไม่ยากเลยค่ะแค่เราเปลี่ยนแชมพูที่เราใช้อยู่ให้เป็นแชมพูที่แบบทำความสะอาดแต่ยังคงความชุ่มชื้นอยู่
ค่ะ อืม
เท่านี้ก็ทำให้แบบยืดอายุเคราตินด้วยแล้วต่อให้ลูกค้าที่ทำเคราตินหรือไม่ทำเคราตินหรือทำสีผมมาการใช้แชมพูที่ชุ่มชื้นก็จะทำให้แบบ
ค่ะ
save สีผมแล้วก็ save ความชุ่มชื้นผมเราก็จะไม่แห้งและไม่ชี้ฟูค่ะ
อืม เพราะฉะนั้นเนี่ย
ใช่
ทุกสภาพเส้นผมอะต้องเลือกแชมพูที่มันแบบทำเติมความชุ่มชื้นอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
ถ้าไม่เลือกแบบผมแห้งยังไงมันผมก็ต้องแบบแย่ลง
ใช่เพราะว่าแชมพูทั่วๆไปจะมีสารซัลเฟตเยอะ ซัลเฟตก็คือเกลือที่ทำให้เกิดฟอง แล้วเราเอาเกลือสระผมเราทุกวันทุกวันบวกกับเคมีที่เราทำเข้าไปหรือความร้อนอย่างเงี้ยค่ะทำให้ผมเราแบบแห้งชี้ฟูไม่มีน้ำหนักเพราะถูกทำลายความชุ่มชื้นเป็นประจำ
อืม ค่ะ อ๋ออันนี้คือเราสามารถอ่านได้ตรงแบบหลังขวดเลยใช่ไหมคะคือเขาก็จะเขียนเลยว่าเป็นส่วนผสมส่วนประกอบ
ใช่ค่ะ ใช่แต่ว่าเราก็ต้องดูด้วยนะคะว่า
คือตัวนี้
no sulfate แต่แบบว่าเราเอามาใช้แล้วมันแบบบางอย่างอาจจะแบบแห้งอะไรเงี้ยค่ะเราฉะนั้นเราต้องดูดีๆด้วยเลือกให้เหมาะกับเส้นผมของเรา
อ่านะคะเลือกแค่เลือกแชมพูให้เหมาะนะคะแล้วก็แบบเติมความชุ่มชื้นมันก็จะเหมือนแบบการยืดอายุค่ะอย่างนัตตี้ก็ได้ใช้ตัวนี้นะคะนี่แต่ว่าผมนัตตี้ก็ยังแบบ
ใช่ ยังอยู่ใช่ไหมยังรู้สึกว่าทิ้งตัวอยู
ใช่ ใช่
่
คนที่ไปฟอกผมยืดผมหรือทำสีผมมาแต่ว่าอยากมาทำเคราตินคือเราต้องเว้นแบบนานแค่ไหนถึงจะมาทำได้
สามารถทำได้เลยค่ะไม่ต้องเว้นเพราะว่าเคราตินเราเป็นทรีทเมนต์อยู่แล้วฉะนั้นอพอมาทำเนี่ยเขาก็จะฟื้นฟูไม่ทำลายเส้นผม
ค่ะ อืม
ถ้ารู้สึกว่าแบบอุ๊ยเสียมากเลยอยากจะแบบอยากจะทำอยากจะฟื้นฟูก็สามารถทำได้เลยค่ะโดยที่ไม่ต้องเว้น
อืมสมมุติว่าฟอกสีผมวันนี้พรุ่งนี้ทำ
ในกรณีคนที่ฟอกผมมาแล้วลงสีสียังสวยอยู่
ค่ะ อ๋อ
ก็สามารถแบบให้สี fade ก่อนแล้วค่อยมาทำแต่ถ้าไม่ซีเรียสเรื่องสี
อ๋อ
fade แบบแต่รู้สึกว่าเอ้ยดูแลผมไม่ไหวแล้วผมแบบสางไม่ออกเลยอะไรเงี้ยก็สามารถทำได้เลยแล้วก็ลงสีต่อได้เลย
อ่าอ่าอ่า ค่ะ ต่อได้เลยเพราะคือเคราตินนะคะทุกคนเขาจะแบบเปลี่ยนสีผมของเราให้มันอ่อนลง
ใช่ ใช่ค่ะในขั้นตอนการทำทรีทเมนต์นะคะมันจะทำให้แบบสีผมเราสว่างขึ้นนิดนึงถ้าเกิดว่าพื้นเรามาแบบค่อนข้างสว่างอะไรเงี้ยค่ะแต่ถ้าเกิดว่าพื้นผมปกติที่แบบไม่ได้มีสีก็ไม่ได้แบบไม่ได้เปลี่ยนสี
ค่ะ อืม อืม ค่ะเพราะฉะนั้นก็ควรทำเคราตินก่อนแล้วค่อยไปทำสีจะดีกว่าแบบ
อ่า ใช่แล้ว ใช่
นัตตี้ทำนั่นเอง
อันนี้คือ step ที่ถูกต้องค่ะ เราทำเคราตินทรีทเมนต์ไว้ก่อน
ค่ะ
ในกรณีคนที่ผมเสีย
ค่ะ
การทำเคราตินไว้ก่อนก็เหมือนแบบเวลาทำสีแล้วแบบผมก็จะแบบ
อืม
ได้แบบ protect ไว้
นี่นี่ <laughs> แบบนี้นะคำถามต่อไปอยู่ได้นานแค่ไหนแล้วก็สามารถทำได้บ่อยที่สุดแค่ไหนคะ
โอเค
อยู่ได้นาน
ทำแล้วอยู่ได้ประมาณ สามถึงสี่ เดือนค่ะ
ค่ะ
ถ้าคนที่แบบดูแลเก่งๆหรือผมไม่ได้เสียมากก็อาจจะ สี่ถึงหก เดือน
อืม
สามารถทำได้บ่อยเท่าที่ต้องการเลย อย่างคนที่เสียมากๆผมที่ช้ำมากๆเคยมีลูกค้ามาทำเดือนละครั้ง
ค่ะ
แต่ลูกค้าประจำที่แบบทำกับร้านเป็นประจำแล้วจะเฉลี่ยประมาณสี่เดือนทำทีหนึ่งประมาณนั้นโดยเฉลี่ยเพราะว่าทำแล้วดูแลง่ายพอเริ่มดูแลยากเริ่มเริ่มอยากจะกลับมาทำแล้ว
ค่ะ ใช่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 แต่จริงๆอ่ะนัตตี้อ่ะยังไม่มาทำก็ได้นะเพราะว่าผมยังแบบยังตรงอยู่เลยอ่ะ
อือฮะ
แต่ว่านัตตี้อยากแบบมาทำไว้ไงเพราะว่าช่วงแรกๆมันอาจจะต้องแบบ
ต่อเนื่องนิดนึงใช่ค่ะเพราะว่าส่วนปลายของน้องนัตตี้ยังมีส่วนที่เป็น
ต่อเนื่องใช่ไหมคะ
เป็นผมเก่าที่ยังมีโดนยืดอยู่อะค่ะเออส่วนนี้อาจจะแบบไปก่อนต้องค่อยๆดูแลน้องเหลืออีกนิดนึงก็หมดแล้ว
ค่ะ อืม อืม เพราะว่ามันแห้งไงเออมันแห้งสุดนะคะปลายผมนัตติ
ใช่ พอพอสีผมเฟดแล้วรู้สึกว่าแบบมันดูแห้งกว่าเดิมใช่ไหมมันดูแห้งด้วยสี
ใช่ ใช่ใช่ค่ะคำถามสุดท้ายนะคะราคาเริ่มต้นที่เท่าไหร่คะ
ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาทค่ะ
ค่ะคนผมสั้นผมยาวผมหนาผมบางอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะเพื่อความแฟร์ทั้งสองฝ่ายเนี่ยเวลาเป็นราคาโปรโมชั่นเนี่ยเราจะเปรียบเทียบปริมาณเป็น เอ็ม แอล อีกทีหนึ่งเพราะว่า
อ๋อ
มีบางคนบางท่านเอ่อผมยาวแต่ใช้น้อยบางคนผมประมาณนี้แต่ใช้เยอะก็มีอะค่ะ
เพราะว่าความหนาบางใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเพราะว่าบางคนแบบทั้งหยิกทั้งยาวทั้งหนาแล้วแห้งอะไรเงี้ยก็จะใช้เยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า
อ่า
maximum extra ของเราจะ max สุดอยู่ที่ เจ็ดพัน ราคาโปรนะตอนนี้นะ
อืม ก็แล้วแต่สภาพเส้นผมมาสอบถามมาปรึกษาก่อนก็ได
ใช่สามาร้ถส่งรูปพื้นผมมาให้แอดมินประเมินเบื้องต้นก่อนก็ได้ค่ะว่าความยาวประมาณนี้ราคาประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ส่งได้ที่ช่องทางไหนบ้างคะ
เอ่อทาง ไลน์ แอดของร้านทางแฟนเพจแล้วก็ Direct ของ ไอ จี ได้เลยค่ะ
อ่าเดี๋ยว
มีแอดมิน standby ตลอดเลย
เอ้ยเดี๋ยวขึ้นให้นะคะด้านล่างนี้นะคะ คิว แอนด์ เอ นัตตี้หมดแล้ว <laughs> ต่อไปจะให้พี่แหม่มถามนัตตี้บ้างอ่า
อ่า ใช่
ถามมาถามกลับนะคะ
ได้เลยค่ะอยากรู้ว่าทำไปแล้วเป็นไงบ้างอะไรที่ชอบที่สุดในการทำเคราติน
<laughs> คือนัตตี้อ่ะเป็นคนยืดผมมาตลอด
ค่ะ
คือมันก็จะตรงแบบดิ้งอ่ะเออผมก็จะชี้ชี้อยู่
อ่าฮะอ่าฮะ
แล้วก็แบบไม่มีน้ำหนัก คือตัวนี้ที่ทำมาก็คือผมอ่ะมันเหมือนเกิดใหม่อะค่ะ มันมันต้องใช้คำนี้ เพราะว่าคือเราไม่เคยมีสภาพเส้นผมแบบนี้เลย ตั้งแต่แบบจำความได้ ผมจะไม่มีไม่มีวันเงาแล้วก็ตรงแบบนี้เลย เพราะว่า
อือหือ
จริงๆเป็นคนผมอยากโศกตั้งแต่เด็กอะเป็นคนผมเส้นใหญ่นะคะพี่แหม่ม
อือหืออ่า
ใช่แต่พอเราผ่านสมรภูมิกลายเป็นเล็กลง
เอ่อถูกทำลายชั้นโปรตีนไปเรื่อยๆผมก็เลยเส้นเล็กลงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อย่ๆกลายเป็นคนผมเส้นเล็กแต่จริงๆแล้วเมื่อก่อนคือเป็นคนผมเส้นใหญ่
อ่า ใช ใช่ใช่ค่ะ
แต่ไม่เป็นห่วงเลยค่ะเพราะทำเคราตินไปเรื่อยๆอะค่ะผมเราค่อยๆจะกลับมาอวบอิ่มเหมือนเดิมเพราะว่ามันจะเข้าไปเติมโปรตีนให้กับไปสร้างชั้นผมให้เราอีกใช่จะทำให้ผมเรากลับกลับมาหนาเหมือนเดิมเส้นหนา
อืม อืม นี่ก็ก็งงเลยว่า เอ้ยแต่ก่อนเป็นคนผมเส้นใหญ่มาก แต่ว่าตอนนี้ก็คือกลายเป็นคนผมเส้นเล็กเฉยเลยอะทุกคน
เส้นเล็ก
เออนะคะ ก็คือนี่แหละนะ ผมคือ feel การจับอะเวลาที่จับอะค่ะพี่แหม่มมันจะลื่นมือแล้วมันเย็น
<laughs> ค่ะ ค่ะ อือหือ อ่า
ใช่มันเย็นนัตตี้ไม่เคยได้รับ feel แบบนี้มาก่อนเลยค่ะทุกคน เวลาที่เป่าผมอะไรเงี้ย
อ่าฮะ ค่ะเพราะว่าความเย็นที่หนูสัมผัสรู้สึกว่าเอ้ยจับผมแล้วผมเย็นเพราะว่านั่นคือความชุ่มชื้นมันจะแบบจับแล้วสบายมือมาก
ใช่ อ่า ผมอิ่มน้ำอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ค่ะ
เออผมฉ่ำน้ำประมาณนั้นมันก็เลยเย็นนะคะ ใช้ชีวิตดีขึ้นมาก คือแต่ก่อนอะเวลาสระผมต้องสระตอนกลางคืน เพราะว่าผมมันนานแห้ง
อือหื อือ
แต่อันนี้ก็คือแห้งเป่าแห้งเร็วขึ้น แต่ก่อนต้องหนีบหนีบตลอดก่อนนอนอะไรเงี้ย
อืม
เพราะว่าตื่นขึ้นมาก็จะได้แบบแต่งตัวเลยอะไรเงี้ย แต่อันนี้ก็คือสามารถมาสระตอนกลางวันได้
ค่ะ อ่า
เพราะว่าเราเป่าแป๊บเดียวมันก็สวยแล้ว
อ่า
ใช่ แล้วก็เวลามัดผมอ่ะ คือคนที่ผมหยิกผมหยักมาก่อนเวลารัดผมมันจะไม่สวยเลยอะตรงกรอบหน้าค่ะพี่แม่
ค่ะค่ะค่ะก็จะมีลูกผม
ตรงกรอบหน้าและลายผมอะไรแบบเนี้ย
ฮะ
แล้วผมก็จะไปชี้ๆตรงปลายอะค่ะ
อ่าฮะอ่าฮะ
เออ แต่อันนี้ก็คือแบบรัดแค่รัดแบบรัดแบบไม่ได้ตั้งใจหรือว่าติดกิ๊บง่ายๆผมมันก็ตรงปลายอะมันก็ทิ้งตัวลงมาแบบสวย
อ่าฮะ ค่ะ
ใช่แล้วมันทำให้แบบ happy มาก
อ่า
อันนี้คือไม่ได้อวยนี่คือพูดจากใจ
<laughs> หลังจากไปใช้ชีวิตมาหลังทำ
<laughs> ใช่ใช่ใช่ค่ะคือ
อ่าฮะ
happy มากจริงๆค่ะ
ค่ะแล้วก่อนหน้านี้พอทำเสร็จไปแล้วน้องนัตตี้ได้ใช้แชมพูตามที่ร้านแนะนำเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วพอได้ใช้แชมพูของที่ร้านเป็นแชมพูสำหรับทำเคราตินโดยเฉพาะรู้สึกแตกต่างไหม
รู้สึกแตกต่าง
อือหือ
ใช่ใช่ค่ะ คือผมมันชุ่มชื้นอ่ะ มันไม่แห้งพอเป่าแล้วมันก็แบบ
ค่ะ
มันก็
รู้สึกรู้สึกเหมือนทำเคราตินเสร็จใหม่ๆทุกครั้งเลย
ใช่ใช่เหมือนเหมือนประมาณนั้นนะคะ
อือหือเพราะว่ามันเติมทุกครั้งที่สระมันก็จะเติมความชุ่มชื้นกับเติมโปรตีนเข้าเส้นผมของเรา
ใช่ คือนัตตี้ถ้าเผื่อว่าไม่เลือกแชมพูดีๆอ่ะผมมันจะแห้งมาก เพราะว่าเป็นคนสระผมบ่อย เพราะว่าออกกำลังกายแล้วแบบเหงื่ออะไรเงี้ย
อืม ด้วยไลฟ์สไตล์ของเราเราสระผมบ่อย
ใช่ ใช่ใช่ใช่ค่ะ ก็คือแชมพูก็คือมาช่วยได้เยอะมากๆค่ะ
อืมแชมพูก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่สาวๆต้องให้ความสำคัญนิดนึงนะคะเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เราใช้
อืม
เกือบทุกวันเลยเนาะถ้าเราใช้แชมพูที่แห้งแน่นอนว่ามันก็ต้องทำลายความชุ่มชื้น
ค่ะ
แต่ถ้าเราใช้ที่มันแบบสระด้วยแต่ยังเติมความชุ่มชื้นให้เราด้วยอย่างเงี้ยผมเราก็จะสวยตลอด
อืม
ไม่เป็นรังแคด้วยเพราะหนังศีรษะมันยังไม่แห้ง
อืมคือนัตตี้ก็บอกความในใจไปหมดแล้วนะคะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้
<laughs> ตอบตอบความในใจแบบว่าไม่ต้องตั้งคำถามเยอะเลยทุกอย่างพรั่งพรูออกมา
ใช่ใช่ อันนี้สีอะไรนะคะ ชื่อสี
สี Apricot Ash Brown ค่ะ
นี่ คนต้องถามเยอะแน่เลยคือครั้งที่แล้วคนถามสีเยอะมาก ใช่ เพราะว่ามันเป็นสีน้ำตาลแบบละมุนมาก
อันนี้ทำการบ้านลอยนะว่าต้องทำสีประมาณไหนให้หนู
นี่ เห็นไหมเข้าไหมคะทุกคน ขอบคุณพี่แหม่มมากๆเลยนะคะ
เหมือนบาร์บี้มากเลยขอบคุณมากค่ะยินดีค่ะคือ
เดี๋ยวครั้งหน้าเราเจอกันอีก
ใช่สามเดือนหน้าอ่ะเนาะเจอเรากันอีกครั้งหนึ่งเพราะว่ายังห่วงปลายผมของหนูอยู่จนกว่าจะหมด
ได้เลยค่ะ <laughs> เราอยู่กันมาตั้งแต่กี่โมงอะ
<laughs> บ่ายสามโมงครึ่ง
บ่ายสามโมงครึ่งนะคะ จนตอนนี้นะคะสามทุ่มตรงแล้วนะคะ <laughs> แต่นัตตี้รู้สึกว่าเสร็จเร็วกว่าครั้งแรกนะใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่เพียงแต่ว่ารอบนี้เราอยู่กันสองคน
อ่าอ่า
<laughs> ดูแบบว่านานจริงๆแล้วทำเร็วกว่ารอบแรก
เออโอเค ค่ะสำหรับใครที่ดูคลิปนะคะ แล้วก็อยากจะมาทำก็สามารถ inbox มาจองคิวก่อนนะตี้ไม่แนะนำให้ walk in เนาะเพราะว่าไม่ได้ทำ
ใช่ค่ะทางร้านไม่รับ walk in ด้วย
เพราะว่าเราต้องต้องมีการจองคิวคือคิวแบบคิวแบบแน่นมาก คิวพี่แบบแน่นมาก
<laughs> ได้ค่ะแต่ถ้าเกิดว่าเอ่อลูกค้ามาแล้วอยากทำสบายๆแนะนำเป็นช่วงวันธรรมดาอย่างเงี้ยค่ะคนก็จะไม่เยอะมาก
อืมก็ลางานนะคะ ลางานลาโรงเรียนมาทำนั่นละกันนะจ๊ะ โอเคนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะเจอกันครั้งหน้านะคะ
ได้ค่ะ
ขอบคุณคนดูด้วยนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ